สวัสดีค่ะทุกคนนัตตี้นะคะ วันนี้ที่จะพาทุกคนมาพบกับระบบความบันเทิงในรถคันหนึ่งที่น่ารักมาก ๆ เลยค่ะ กับรถ Honda เป็นรถมินิแวนนะคะ รุ่น N-Box ต้องบอกว่าคันนี้เป็นรถนำเข้าด้วย ใครที่สนใจติดตั้งระบบความบันเทิง ที่เน้นติดตั้งในช่องเดิมๆนะคะ เพิ่มเติมคือเสียงที่ไพเราะมากยิ่งขึ้น แล้วก็ระบบความบันเทิงที่ครบครัน smart ยิ่งขึ้นตามที่มาดูกันได้เลยค่ะ ทุกคนตามมาเลยค่ะ แล้วคนที่จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับรถคันนี้กับเราก็คือพี่โต้งของเรานั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะพี่โต้ง
ครับครับสวัสดีครับขอคุณน้องแนตตี้ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
พี่โต้ง คันนี้น่ารักมาก
ใช่ดูรูปทรงของรถเนี่ยน่ารักมากใช่ครับ
ใช่ แบบที่คือเป็นผู้หญิงแบบชอบมาก แล้วก็แบบว่าการตกแต่งภายในคือแบบว่าน่ารักแล้วก็แบบ
ครับผม
unique มากๆเริ่มแรกที่เห็นข้างหน้าเราเลยค่ะพี่โต้งตรงนี้นี่คือคุณลูกค้าเปลี่ยนหน้าจอด้วยใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ด้วยพื้นฐานของรถรุ่นนี้จะใช้งานเป็นฟัง
ค่ะ
เอฟ เอ็ม เล่นแผ่น ซี ดี
อ๋อ
เล่น ยู เอส บี ได้ประมาณนั้น
ค่ะ
ก็อัปเกรดจอให้ล้ำขึ้นมาก็คือเป็นจอ Android ซึ่งรองรับการใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆไปถึง
อืม อืมอืม
Apple CarPlay Android Auto ครบครันเลย
ค่ะ ก็คือเปลี่ยนจากหน้าจอเดิมๆ
นะครับ
ทุกคนที่แค่เล่นแบบ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้เป็นเหมือนแบบสมาร์ททีวีที่แบบว่าสามารถกดนำทางได้ด้วยอะไรอย่างงี้ช่วยด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ ถูกต้องครับเหมือนแท็บเล็ตอันหนึ่ง
อืม โอ้โห ไม่ธรรมดาค่ะ จอรุ่นนี้นะคะ นอกจากจะใช้งานเหมือนแท็บเล็ตแล้วความพิเศษเขาอยู่ที่ไหนคะพี่โต้ง
คือความพิเศษของจอ Digital Research รุ่นนี้ก็คือความคมชัดเนี่ยได้ถึงระดับ
ค่ะ อืม
ทู เคเลยแล้วความจุก็คือจะเป็นแรม
อือหือ ค่ะ
แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก
อืมก็คือใช้งานลื่นไหลเลย
นะครับก็ความลื่นไหลเร็วมากใช่ครับผมจากจอ
โอ้โห
Android ของ Digital Research เนี่ยเราก็จะไปผ่านตัวปรับแต่งเสียงของ Preamp Prism รุ่น เอส คิว เจ็ด ซึ่งมีความละเอียดถึง เจ็ด แบรนด์สามารถปรับแต่งความถี่ได้ตามความชอบของคุณลูกค้าเลยครับผม
พี่โต้งการที่เราสามารถปรับความถี่ได้ถึงเจ็ด band เนี่ยมันมีข้อดียังไงคะ
ครับ ด้วยมีความรายละเอียดถึง เจ็ด แบรนด์เนี่ยก็จะทำให้คุณลูกค้าเนี่ยมีอรรถรสในการฟังเพลงที่หลากหลายสมมุติว่าเพลงนี้ย่านเสียงสูงอาจจะน้อยไปลูกคุณลูกค้าก็สามารถเพิ่มเติมได้หรือว่าถ้ามากเกินไปก็สามารถลดลงได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ อื ม
Preamp นี้เลย
โอ้ customize กันง่ายๆ
ครับผม
อย่างนี้เลยค่ะถัดมาในเรื่องของระบบชุดเครื่องเสียงอย่างที่พี่โต้งบอกว่าคันนี้ก็จัดเต็มเหมือนกันค่ะ
ครับผม ชุดเครื่องเสียงจัดเต็มในระบบที่เรียกว่า Bi-Amp ก็คือจะมี Power Amp สองตัว
ค่ะก็คือแอมสองตัว ค่ะ แอมสองตัวของเราติดตั้งไว้ที่ตำแหน่งไหนคะพี่โต้ง
ตำแหน่งของ Power Amp เนี่ยเราจะติดไว้ด้านท้ายของรถรุ่นนี้เลยครับเพื่อให้พื้นที่ในห้องโดยสารที่มีขนาดเล็กเนี่ย
ค่ะ ก็คือ ค่ะ
นั่งได้สะดวกสบายเลยเราก็เลยหลบมา
อ๋อ
ใช้พื้นที่ในส่วนของด้านหลังเนี่ยในการวาง Power Amp และ Subwoofer
อืม ก็คือติดตั้งทั้งสองตัวตรงตำแหน่งนี้เลย แล้วก็ sub ตรงกลางใช่ไหมคะ
ใช่ครับซับอยู่ตรงกลางเลยใช่
ติดตั้ง sub กับตัวแอมรูปแบบนี้การใช้งานฟังก์ชันต่างๆ เรายังสามารถวางของต่างๆ เวลาคนใช้ได้เหมือนเดิมไหม
ยังวางได้ถ้าถ้าถ้าน้องนัตตี้สังเกตอย่างนี้เราจะ
ค่ะ ค่ะ
ยก step ขอบขึ้นมานิดนึงเพื่อให้วางของแล้วจะไม่ไปทับตัวอุปกรณ์ที่เราวางขึ้นมาครับผม
ค่ะ อ๋อ อืม การออกแบบเรานี่ก็มีเหตุผลเนอะสำหรับค่ะ
มีเหตุผลใช่ครับสำหรับวางสัมภาระได้
ก็คือแอมทั้งสองตัวเราใช้เป็นของ Prism ทั้งคู่เลย
ใช้เป็น Prism ทั้งคู่คุณสมบัติคือให้ความหวานให้เสียงที่หวานฉ่ำไพเราะเลยนะครับส่วนพลังของแอมขับซับก็
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ได้จาก แอม เอ็ม เอส โมเดลเดียวกันครับ
ก็ลำโพงที่เราเลือกมาใช้คู่กันนี่เราใช้เป็นของอะไรคะ
อันนี้เราก็จะใช้เป็นของ Quartorigo รุ่นยอดนิยมที่ทางร้านเราเป็น
ค่ะ ค่ะ
นำเข้ามาจำหน่ายอยู่นะครับ
อืม Quartorigo นี่เป็นแบรนด์จาก
อิตาลีเลยนะครับ
อ๋อค่ะ
ทุกรุ่นตั้งแต่รุ่นล่างสุดจนถึงรุ่นท็อปเนี่ยเขาจะทำในอิตาลีทั้งหมด
ค่ะ อืม ก็คือ Made in Italy เลยโอ้โหไม่ธรรมดาทุกคน
ครับผม Made in Italy แท้ๆเลยนะครับ
แล้วก็คันนี้เห็นตรงนี้คือเน้นติดตั้งในช่องเดิมๆใช่ไหมคะพี่โต้ง
ใช่ครับ ในตำแหน่งของประตูด้านหน้าเนี่ยเราจะติดลำโพงวูฟเฟอร์ขนาด หกจุดห้า นิ้วไว้ที่เดิม
ค่ะ
แล้วก็ tweeter เนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งเดิมของรถหมดเลย
อืม ก็คือตำแหน่งเดิมๆได้เลยถัดมากับการติดตั้งลำโพงคู่หลังอันนี้เราก็ติดตั้งในช่องเดิมเช่นกันไหม
ใช่ครับ ครับผม ติดตั้งในช่องเดิมไหมตำแหน่งเดิมแต่ไม่ใช่ช่องเดิมครับ อันนี้เป็นช่องเดิมของรถอาจจะเป็นขนาด
ค่ะ
ห้า นิ้ว ซึ่งทางทีมงานเราเนี่ยก็ลองเรียนปรึกษากับทางคุณลูกค้าดูแล้ว
ค่ะ
ลูกค้าบอกว่า ห้า นิ้วน่าจะไม่
ไม่พอ
พอสำหรับท่านก็เลยขออนุญาตทำเป็น
อ่าค่ะ
หก นิ้วเลย หกจุดห้านิ้ว
ค่ะ
เราก็เลยต้องออกแบบแล้วก็ดีไซน์ custom ชิ้นงานขึ้นมาใหม่ เพื่อให้สำหรับใส่ลำโพง Quartorigo หก นิ้วครึ่งได้
ก็คืออย่างที่พี่โต้งบอกนะคะสำหรับลำโพงเนี่ยตำแหน่งเดิมแต่ไม่ใช่ช่องเดิมเพราะว่าเราต้องมีการ
ครับผม
modify เพื่อที่จะติดตั้งลำโพง หก นิ้วให้เข้าไปได้นะคะ เพราะว่าตำแหน่งเดิมเนี่ย
ใช่
support แค่ ห้า นิ้วเท่านั้นเองค่ะก็
ครับผม
ทางเรา Rocket Sound ก็สามารถทำได้ แล้วก็ต้องบอกว่าตัวบริเวณขอบขอบรอบๆ ชิ้นงานที่เราทำขึ้นมาสำหรับเป็น spacer ลำโพงเองเนี่ยสีสันแล้วก็วัสดุเนี่ยเรียบเนียนไปกับตัวรถมากๆเลยนะพี่โต้งดูเหมือนเป็นงานชิ้นเดียวกันเลยค่ะ
ถูกต้องครับใช่ครับ ครับผม
คันนี้ไม่จบเพียงเท่านั้นค่ะทุกคนที่เห็นตรงนี้พี่โต้งเราได้ติดกล้องสำหรับบันทึกภาพข้างหน้าไว้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับกล้องบันทึกเหตุการณ์ระหว่างการขับขี่เนี่ยจะเป็นของ
ค่ะ
Digital Research เป็นรุ่น ยู เอช ดี หกเก้าศูนย์ศูนย์ ดับเบิลยู ครับ
ค่ะ
รุ่นนี้คุณสมบัติก็คือสามารถบันทึกได้มุมกว้าง และก็สามารถเซฟไฟล์หรือว่าโหลดแอปพลิเคชันลงในโทรศัพท์ได้เลย เวลาจะเปิดดูเนี่ยไม่ต้องไปถอดซิมการ์ดออกมาเปิดดู
อืมก็ถือว่าใช้งานง่ายนะคะทุกคนสมมุติว่าเราขับรถไปไหนเนี่ยมีเหตุการณ์ที่เราต้องการใช้อย่างเร่งด่วนเราก็สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนแล้วก็กดดาวน์โหลดใช้งานได้ง่ายๆค่ะสะดวกมากๆเลยค่ะ
ใช่ครับ ครับผม ใช่ สะดวกมาก
และนี่ก็คืออีกหนึ่งระบบความบันเทิงในรถ Honda N-Box ที่ตี้กับพี่โตงมาฝากทุกคนในวันนี้นะคะต้องบอกว่าสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นรถน่ารักน่ารักที่ใครชอบฟังเพลงหลากหลายแนวเน้นฟังเพลงนุ่มๆไพเราะไพเราะแล้วก็ติดตั้งในช่องเดิมๆสำหรับใครที่ชื่นชอบในเรื่องของเสียงเพลงหรือรู้สึกว่าระบบความบันเทิงเนี่ยยังไม่ตอบโจทย์ก็สามารถติดต่อมาที่เรา Rocket Sound นะคะเราก็เปิดบริการ
ๆครับผม ครับผม ทุกวันครับไม่มีวันหยุดตั้งแต่
ค่ะ
เก้าโมงถึง หนึ่งทุ่มนะครับ
ค่ะหรือว่าจะติดต่อมาที่ช่องทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook Rocket Sound Thailand Line at s i Rocket Sound แล้วก็ YouTube Rocket Sound Channel ได้ด้วยเช่นกันคลิปนี้ชอบยังไงกด subscribe พี่ตี้กับพี่โต้งนิดนึงนะคะมีอะไรดีๆเรามาฝากใหม่วันนี้ไปก่อนบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ